สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย FC ที่น่ารักนะคะ ทั้งใหม่ทั้งเก่านะคะเพื่อนๆจ๋าที่เข้ามาให้กำลังใจพี่ใจพารวยเนาะ ก็วันนี้พี่ใจจะพามาสรุปแนวทางฮานอย4นอยนะคะ ชุดรวมเนาะ เรามาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆผลที่ออกเฉพาะกิจนะคะ ผลที่ออกคือ 8 7 5 4 3 นะคะเพื่อนๆ8ก็มาหลักร้อยนะ8มาหลักร้อยนะคะ75นะคะ75พี่ใจเจาะไม่ถึงแค่74นะคะเพื่อนแต่ถ้าวิ่งรูดนะคะเข้า75เนาะ แล้วก็43 43ไม่มีนะคะมีแต่3เนาะ3ก็เข้าตัววิ่งตัวเด่นในแยกรอบนะคะเพื่อนๆ3เข้าเนาะ ก็แต่ว่าจับคู่ ไม่มีนะคะอันนี้จะเป็นแบบตัววิ่งรูดนะคะใน ตารางก็เข้านะคะ8ก็เข้าเนาะ5ก็เข้านะคะเพื่อน75 875เข้า3ตัวในตารางนะคะเพื่อน875เนาะ875ในตารางนะคะเพื่อน ในตารางแตก875เนาะ ต่อไปรอบพิเศษนะคะรอบพิเศษผลที่ออกก็6 2 9 4 7นะคะเพื่อน29ก็มี เด่นนะคะเพื่อนเด่นเข้าเนาะ9229นะคะพี่ใจก็เจาะข้ามไปนะคะเพื่อน ก็90แล้ว93เนาะที่จริงมันมี82มีแต่92ไม่มีนะคะเพื่อน แล้วก็47นะคะ อันนี้ก็ หลุดไปนะคะรอบนี้ก็เด่นทุกรอบก็หลุดนะคะ ก็เข้าในแค่ ตัวเด่นรวมนะคะเพื่อนเด่นรวมแล้วก็รูดตัวรูดเนาะ นะคะ47ก็มี74นะคะตัวกลับนะคะเพื่อน47 74ตัวกลับนะ แล้วก็รอบปกติค่ะผลที่ออก988นะคะ988อันนี้พี่ใจบอกว่าถ้าเกิดเป็น3ก็แยกเป็น8ได้นะคะก็8ก็มาอีกแล้วค่ะเพื่อนจ๋าในตารางก็มาอีกนะคะ8นะคะ มาคู่แล้วก็93ค่ะรอบนี้93มานะคะเพื่อนๆ93นะคะเข้าตรงๆเนาะ ส่วน8ก็ เข้าตัววิ่งตัวรูดนะคะเพื่อนๆถึง87ก็จบละ นะคะ ไปรอบ VIP กันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋ารอบ VIP นะคะผลที่ออกคือ739นะคะ55นะคะ5ก็มีเข้าแต่ในตารางนะคะตัวเด่นนะคะเข้าตัววิ่งตัวรอดเนาะตัววิ่งตัวรูดเนาะ5ส่วน39มีไหมคะ39 มี93 39 93 2เด้งตัวกลับนะคะเพื่อนก็มี9นะคะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็5นะคะตัว5เด่นแยกให้แต่ละรอบนะคะก็เข้านะคะตัววิ่งตัวรูดนะ ในตารางก็มีนะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ตัวเด่นวิ่งรูดเข้าหมดเลย7 8 9นะคะ7ก็มา8ก็มา9ก็มานะคะเพื่อนจ๋า3ก็มานะคะ ตัวไอ้นี่นะคะ เพื่อนจ๋ามาทั้งหลักร้อยมาทั้ง2ตัวบน2ตัวล่างเนาะ ในตารางมีนะเพื่อนๆในตารางก็เข้านะคะ เนาะ ก็โอเคค่ะเพื่อนจ๋า เราก็จะไปต่อคนก็ยินดีถ้าเกิดใครมาตามเนาะ ใครที่เข้าแวะมาดูกำลังใจให้พี่ใจพี่ใจก็ดีใจมากแล้วค่ะพี่ใจก็จะลงไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนถึงจะมี FC ดูน้อยดูมากพี่ใจก็ลงเพราะว่า ชอบทางตัวเลขแล้วนะคะเพราะว่ามันสนุกดีได้ลุ้นนะคะเพื่อนๆ ทำลงไปแล้วก็ลุ้นว่ามันจะเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สำหรับวันนี้วันที่29ก็4นอยเหมือนเดิมนะคะชุดมัดรวมเนาะจัดชุดให้แล้วก็ตัวเด่นแยก แต่ละรอบให้แล้วก็มีเด่นรวมจัดเด่นรวมจัดชุดนะคะเพื่อนๆแล้วก็เด่นแยก บางท่านอาจจะชอบ แต่ละรอบอย่างเงี้ยค่ะจะมาดูว่าจะมาดูตัวเด่นแต่ละรอบแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับเด่นรวมนะเพื่อนๆจะ ไปเปรียบเทียบได้เลยนะคะจับคู่ได้แล้วก็ในตารางด้วยเนาะวันนี้ก็มีในตารางนะคะเพื่อนๆจ๋า สำหรับเด่นเฉพาะรอบแยกนอยนะคะเด่นแยกนอยนะคะก็มีเฉพาะกิจให้2กับ3นะคะ พิเศษ1กับ5นะคะปกติ2กับ6นะคะเพื่อนๆจ๋า VIP 8กับ7นะคะเพื่อนจ๋า ก็ ถ้าชื่นชอบนะคะเพื่อนถ้าชื่นชอบตัวไหนก็ไม่ชอบที่พี่ใจจัดให้ก็ไปเลือกเองไปจับคู่เอาเองในตารางหรือว่าจัดในเด่นรวมนี่ก็ได้นะคะเด็กแล้วมาจับคู่กับเด่นต้องดูสังเกตว่ามันมีไหมตรงกันกับไหม ถ้าเพื่อนๆไปย้อนดู SC ย้อนดูนะคะเพื่อนเขาจะจับคู่กันได้อยู่นะ เขาจะจับคู่กันได้อยู่นะคะเพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้กดไลค์กดแชร์ให้พี่เจด้วยนะคะขอให้เพื่อนมีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีโชคมีลาภตลอดไปสวัสดีค่ะ